เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวทริปพิเศษมัลดีฟส์
เปลี่ยนนิสัยได้เที่ยวทริปพิเศษมาลดีฟส์ คือไอคลิปญี่ปุ่นที่ผ่านมานะคะ หรือแม้กระทั่งคลิปกัมพูชาเนี่ยมีเรื่องราวมากมายเข้ามาในชีวิตแพรวค่ะ มันก็เลยทำให้แพรวกับพี่ติงไม่ค่อยเตรียมตัวนะคะ นอกจากเราเตรียมข้อมูลในการท่องเที่ยวแล้วเนี่ย พี่ติงยังชอบให้ซื้อชุดใหม่ก่อนไปเที่ยวด้วยค่ะ ต่อไปนี้นะคะเพื่อนๆก็จะเห็นนะคะ แพรวใส่ชุดน่ารักน่ารักเหมือนตอนที่เราไปเที่ยวสิงคโปร์กันแล้วค่ะดูสิคะ เป๊ะปังอลังเวอร์ค่ะ พี่ติงสไตลิสต์ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้แพรวจะพาเพื่อนๆ มาชมห้องที่อยู่เหนือน้ำที่แพรวมาพักคืนนี้นะคะ แพรวรู้สึกประทับใจมากเลยค่ะ maldive สวยมาก มาแล้วค่ะเพื่อนๆหม้อห้อมแท้จากแพร่เลยค่ะ ดูสิคะ โห นี่นะคะ 20 ตัวค่ะ ส่งมาจากจังหวัดแพร่นะคะ บ้านพี่ติงเลยค่ะ แม่พี่ติงทำอะไรบ้าง
เย็บ
นี่ แม่พี่ติงเป็นช่างเย็บผ้าอยู่แล้วนะคะ
10ตัวกับ ไอ้ผ้าพันคออีก10ผืน
ผ้าพันคออีก10ผืน โอ้ยสวยจัง
ตอนนี้ใกล้หมดละล็อตแรก
ดูสิคะเนี่ยแบบว่าส่งมาจากแบบว่า
อันนี้มีเจ้าของหมดแล้วนะ
ส่งมาจากแพร่จริงๆเลยกล่องแบบกล่องแถวบ้านเลยอ่ะ ค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะแพรวกำลังจะเดินไปทานอาหารเช้าค่ะ เดี๋ยวเราตามมาเลยทริปล่าสุดของพวกเราสองคนนะคะก็คือมัลดีฟค่ะเพื่อนๆ ว้าว แค่ไฮไลท์ก็สนุกสุดๆแล้วใช่ไหมคะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูคลิปเที่ยวมัลดีฟส์ของแพรวเนี่ย อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครนะคะ กดเลย